สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม แล้วก็บอล Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็มีตู้ตัวละคร ไม่ใช่ดิเป็นตู้พิเศษที่มัน add เข้ามานะครับผมมันเป็นการเฉลิมฉลองสักอย่างหนึ่งนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นก็คือตู้นี้เลยนะครับผมคือตู้แบบรวมตัวละครดีๆตั้งแต่เปิดเกมมา คือหน้าตู้ก็มี LR 5 ปีอย่างโกจิต้ากับเวจิโตะแล้วก็มีช้าง <laughs> มีโกฮังดาบแซดที่ผมยังไม่มี ซึ่งผมอยากได้เขามาก โกฮังตัวเนี้ยผมอยากได้เขามากๆ คือเก่งชิบหาย แค่ตายยังไงคือผมก็อยากได้เขาอะ คือกาดได้แต่ defense ได้ร่างแรกแม่งเก่ง คือโอ้ พูดแล้วก็อยากได้นะครับผม แล้วก็มีโกคูไซยะ3โกคูคิดตัวนี้เมทัลคูลเลอร์เนี่ย เอาจริงๆนะตัวละครที่ผมอยากได้มันก็มีแค่3ตัวแหละ หน้าตู้เนี่ยก็คือ โกฮังดาบแซดเวจิโตะแล้วก็โกจิต้า ซึ่งผมยังไม่มีโกจิต้านะครับผมอยากได้มากเลย LR 5 ปีเนี่ยผมเปิดไปแม่งเยอะมากนะแม่งก็ไม่ได้ ได้แค่เวจิโตะตัวเดียว เวจิโตะแม่งได้มาก็แบบ เอาจริงๆก็แบบ แม่งไม่ได้ตอน5ปีอะแม่งได้หลังจากนั้นอะคือมันมีอยู่ข้างตู้ตัวละครอื่นกันแล้วผมก็เปิดได้มา ทำไม5ปีผมแม่งเกลือวะแม่ง ยังพูดถึง5ปีผมยังจำความได้เลยแบบแม่งเกลือมากนะครับผมตอนนั้นน่ะคือแบบ พูดก็นึกย้อนถึงอดีตความเกลือนะ ซึ่งสาเหตุทำไมผมถึงมาเปิดตู้นี้แล้วหรอ ก็เพราะว่าตู้นี้แม่งมี discount 3รอบนะครับผม multi แรก20 multi ที่2 25 multi ที่3 40เอ้ย multi แรก20 multi ที่2 30 multi 3 45ซึ่งก็จะใช้รวมๆทั้งหมด 95 เพชรในการเปิด3 multi แล้วที่เหลือก็คือมันจะ50 ยาวแล้ว ก็คือมี discount 3รอบ ซึ่ง ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ว่ายังไงอ่ะ discount ทุกอย่างมันคุ้มอยู่แล้วนะครับผมคือมันก็ควรเปิดหาแหละ คือเปิดไปเถอะครับท่านผู้ชม discount มันคุ้มนะ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวละครดีๆด้วย ดังนั้นเราจะมาเปิดกันทั้งหมด3 multi เลยนะครับผมทั้ง3 discount เลยนะ มา แล้วก็มาหวังกันนะครับผมว่าจะได้โกฮังดาบแซดสีเขียวหรือเปล่านะครับผม ถ้าได้มานี่ผมก็จัดทีมไฮบริดไซยันได้เลยนะ จะได้แบบโอ้ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับผม อ่ะ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเปิดกาชากันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไม่มี combination คำพูด ไม่น่าจะเกลือนะ multi นี้ ดูจากสภาพแล้วนะครับผม ไซย่า2ด้วย ไม่มี combination ด้วย โอเค รู้เรื่อง ก็น่าจะการันตีแล้วป่ะ SR โอ้โห ก็นะครับผม 20 เพชรก็ได้ 5 ตัว ต่อไป 30 เพชรละ 30 เม็ดได้ 7 ตัวป่ะจำผิดใช่ 30 เม็ด7 ตัวนะครับผม โอ้ย 20 เม็ดแม่งเกลือ โอเค มา multi ที่ 2กันเลยดีกว่า ขอเหอะจริงๆ อยากได้นะ เอาจริงขอสักตัวหนึ่งหน้าตู้อะ ไม่มี combination อีกอะ โอ้โห มึงมาคำไม่ห้าโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอ ไซยา3อยู่แล้วแหละแม่ง ตายห่า combination ก็ไม่มี โอ้โห โอ้โหโกคูเขียวเปลี่ยนว้าว โกคูเขียวมึงเป็น leader เก็บ orb สีเขียวแล้วไม่ได้ attack เพิ่ม 33% เอามาทำไมเนี่ย โอ้ยโอเคนะครับผมท่านผู้ชม ถ้าทางคลิปนี้จะเกลือวะไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยสักตัวไม่หลุด rate รัวๆเลย โอเคมาเปิดให้กันจบๆไปเลยดีกว่านะครับผม และ ตู้ต่อไปที่จะเข้ามาก็น่าจะเป็นโกคูซูเปอร์ไซยา3กับบูแล้วใช่ไหม คือพอตู้นั้นเข้ามาเนี่ยผมจะเปิดเขาทั้งคู่แล้วก็จะเก็บเพชรยาวแล้วนะครับผมเก็บเพชรยาวไปถึง7 ปีเลยนะ มา multi สุดท้ายในคลิปนี้นะครับผม ไป ไม่มี combination อีกอะ ฟิวเหรอฟิวบู บูโอ้ shit กูจิต้ากูขอเลยกูจิต้า มาขอร้องโกจิต้าเลย จะได้จบสวยๆ โกจิต้า เชี่ยไปจิโต้ กู ไม่เอา เมื่อไหร่กูจะได้โกจิต้าเนี่ย โอ้โหเมทัลคูลเลอร์ โอ้โหโกเทนคูสเซีย3ไม่ใช่เซีย3เซีย2เฮียไม่เอาดิ โกจิโต ก็บอกว่าอย่าเอาโกจิต้าไง ทำไมไม่ให้ผมสักทีวันนี้ ทรมานเหลือเกิน สองเส้นทางแล้วเนี่ยมึงเก่งมากเลยนะตอนนี้ มึงรู้ตัวว่าโกจิโตะ มึงรู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงเก่งมากๆเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องอัพ additional ใช่ไหมเพราะว่าตัวมันมี additional อยู่แล้ววะถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ไง ก็มีโอกาสที่จะเป็น additional ก็เป็นร่างบูก็แบบ มีโอกาส additional อีกก็ <laughs> ถ้าอัพคีก็ดี ทำไมวะทำไม <laughs> ผมได้พีโตะเนี่ยทำไมอะ ทั้งนี้อยากได้โกจิต้าแท้ๆทำไมเวจิโตะมันออกให้ผมอีกแล้วเศร้าจริงๆ คี20แล้วนะครับผมโอเค แล้วก็มีอะไรอีกวะ แม่งแต่ละอย่างอ๋อใช่ Metal Cooler สีฟ้า ก็ไม่เกลือวะแม่งก็ได้ LR อย่างน้อยก็ได้ LR แล้วก็ Metal Cooler Feature 1ตัว แต่แบบโอ้ยมัน เรียกว่าเกลือหรือไม่เกลือวะเนี่ย งั้นผมน่าจะเรียกว่าอันนี้จะเป็นการเปิดกาชาแบบธรรมดานะฮะน่าจะได้แบบได้ rate ธรรมดาเลย เอ้ย ทำไมวะทำไมของฟูจิต้าแล้วมันได้เวจิโตะทำไมนะทำไม อุตส่าห์บูทั้งที อ๋อลุงแล้วเหรอ <laughs> ลุงแล้วโอ้โนอ๋อไม่ใช่ผิดตัวตัวนี้ ตัวนี้ก็ลุงแล้วโอเค คิดดู เอ้ยแต่ก็ยังดีนะที่มึงยังไม่ตันเนี่ยถ้าตันแล้วก็แบบ มึงเก่งมาแหละ <laughs> ตัวนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะ อ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่เคยใช้โคตรกาก กากมากๆนี่เองโอเค แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วปะ ใช่นะครับผมหมดละโอเค เฮ้ยจะโกรธก็โกรธไม่ลงแม่งอย่างน้อยมันก็ได้ว่ะ มันเป็นตู้เหรียญแดงหรือตู้เหรียญฟ้าวะน่ะ แล้วก็มีแพ็ค special ใหม่ด้วยนะครับผมเป็นแพ็คตั๋วนะ เนี่ยก็ได้7ตั๋วแล้วก็มีแพ็ค 1,200 ซึ่งแพงชิบหาย แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเสียแบบเสียเพชรแล้วก็ซื้อตั๋วมาเปิดได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเป็นตั๋วของตู้นี้ป่ะตู้17กับตู้อันนี้เออวะ แม่ง ปวดหัวเลย <laughs> ผมปวดหัวเลยอ๋อตู้เหรียญแดงโอเค เฮ้ยถ้าเป็นตู้เหรียญแดงแสดงว่า เหรียญแดงมันอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาแล้วดิเช็คเช็ค เช็คเลย โอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวะอ๋อนี่ไง โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว ไอตัวนี้ก็อยากได้เพราะมันเป็น Leader Hybrid Saiyan ไอตัวนี้ก็อยากได้เพราะว่ามันเป็น LR ที่โคตรดีใน Tag Fusion เชิด คำถามคือแลกดีไหม <laughs> แต่ผมเห็นนะเฮ้ยผมเห็น7 ปีอ่ะคือ7 ปีมันมีให้แลกไอ LR Goku Planet Namek อ่ะที่แบบมันแบบมาคายาโร่อ่ะ แล้วก็ Golden Freezer เอ้ยแล้วก็ Freezer Full Power ด้วยอ่ะคือแบบ เหรียญแดงอ่ะมันเป็นมันอยู่ในเหรียญแดงอ่ะแม่งเอ้ย เนี่ย เมื่อมีเหรียญแต่เลือกตัวละครแรกไม่ถูกก็แบบก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ไง ก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีนึงโอ้ เดี๋ยวค่อยเก็บไว้คิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็ไม่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ